เบิ่งมาให้นั่นล่ะร่างทรงว่าเพิ่นอยากได้ขันห้าขันแปด
อืม
ให้เฮานี่ไปเฮ็ดให้เพิ่น
อืม
กับดอกพวงมาลัยก็ไปเฮ็ดให้แล้วพวงมาลัยใหญ่นั่น
ครับ
ให้แล้วงวดก่อนนี่เพิ่นอยากได้พวงมาลัยนำเฮาแต่เฮาบ่ได้ให้เพิ่น
นั่น
ไปซื้อบ่ได้เขาเฮ็ดให้บ่ทัน
อืม
ถ้าได้พวงมาลัยใหญ่นี่เพิ่นว่าสิให้โชคเพิ่นว่าจั่งซี้งวดนี้เอาไปให้แล้ว
งวดนี้ให้แล้ว
ให้แล้ว
คำเตือนวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงสูง100%อ่ะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนช่องสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะมื้อนี้เราสิพามาตามตัวเลขของเจ้หอยนะครับเนาะตัวเลขของเจ้หอยไปสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับเนาะพี่น้องตัวเลขมันจะเป็นจังไดกับทางช่องยังเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะครับผมตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องมาหอดบ้านเจ้หอยเด้อครับเด้อไปสิพาเขามาหาเจ้หอยนะหอดบ้านนะครับผมหอดบ้านหอดเฮียนไปแล้วโอ้พอดีเลยสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้สวัสดีคนงามเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาตามตัวเลขของเจ้หอยคือเก่านะครับผม เจ้หอยเพิ่นก็ให้มาก็หลายงวดนะครับผมงวดเมื่อกี้นะครับผมก็ถือว่าหลุดนะครับผมก็ถือว่าหลุดของเพิ่นเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับผมในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับผมตัวเลขเพิ่นสิเป็นจังไดเดี๋ยวแอดมินสิพาเขาไปถามเพิ่นนะครับเนาะอ่ะเป็นไดเนาะเจ้งวดว่าหั่น
แต่ละเก่าเนาะ
ได้แต่ละเก้า
เออ
เอาก็ได้เลขวิ่งอยู่ตัว ได้ละเก้าไหม
เลขเก้าเนาะ มันสิออก94มันแม่นมันออก92เนาะ
ว่าแต่สิออก 94มาออก92 แต่ว่าหังมักละเก้า
เออ อืม ลักเก้า
นี่มันก็เข้าอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาลักวิ่งนี่ได้ล่ะ
เข้าตัวเดียวเนาะก็ยังว่า
เออลักเก้าลักวิ่ง
ก็บอกอะเด้ว่ามันสิเข้าตัวเดียว
โอ้งวดว่าหันบอกแล้วว่าสิเข้าตัวเดียว
อืม เลขเก้าวิ่งไปเลยบอกว่า
เลขเก้าวิ่งไปเลยนะครับเนาะของงวดวังหันเนาะครับงวดนี้เป็นจังไดฝันดีหรือติ
บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
บ่ไปเฮ็ดความสะอาดให้เพิ่น
ไปเฮ็ดความสะอาดให้เพิ่นให้อยู่ไสเนาะ
อยู่หม้องแม่ตะเคียนนั่นล่ะ
โอ้อยู่แม่ตะเคียน
อืม
ไปเฮ็ดความสะอาดแล้วเป็นจังได
ไปเฮ็ดความสะอาดกับหมู่คนเฒ่านะไปเฮ็ดความสะอาดหมู่เพิ่นร่างทรงมาเพิ่นว่ามันอันรกก็เลยพากันไปเฮ็ด
อืม อ๋อ
ถ้าอยากได้เลขให้พากันไปเฮ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้พวกร่างทรงเพิ่นมาเอานั่นนะ
อ๋อ
ก็เลยพากันไปเฮ็ดกับหมู่คนเฒ่านั่นล่ะ
อา
เฮ็ดเสร็จแล้วก็เลยว่าขอเพิ่นลาเพิ่นไปเบิ่งหาเพิ่นให้
อืม
พากันลูบเอาก็เลยว่าจั่งซี้บอกคนเฒ่าน่ะเพิ่นไปลูบ
ครับ
เพิ่นหมู่คนเฒ่าเพิ่นก็ว่าลูบเพิ่นว่า
เออ
อันนี้ก็เลยอันพอแต่อันไต่ธูป16ดอกขึ้นโอ้9ดอกนะเลยบอกเพิ่นว่าลูกหลานเฮ็ดให้แล้วล่ะเด้อถ้าสิบอกก็บอกอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยให้คนเฒ่าคนนั้นไปลูบให้
อืม
ให้เฒ่านายกกันทายกกันนะเพิ่นไปลูบให้
อ่า
เลยลูบข่อยสิอันนี้ให้ก็เลยว่าจั่งซี้ข่อยสิบอกเพิ่นให้เองก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นไปลูบก็บ่เห็นนั่นนะ
ครับ
ไปลูบหลายคนอยู่ก็บ่เห็นจักคน
อ่า
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้หมู่กูดอกเพิ่นว่า
อ่า
ย้านเพิ่นให้มึงมึงลองลูบเข้าไปเบิ่ง
อ่า
ไปลูบเที่ยหนึ่งลูบซื่อๆได้บ่มีแป้งนะ
อ่า
ไปลูบก็เห็นเลยเห็นขึ้นวันนี้มาให้หมู่เพิ่นเบิ่งเอาเองน่ะนะ
ครับ บ่สำคัญ ตอนเจ้หอยไปลูบที่แรกเจ้หอยเห็นเป็นตัวใดครับ
เป็น7 735
735
735
735
บัดนี้ มื้อที่สองไปว่าเพิ่นอยากได้ขันอิหยังก็ขันห้าขันแปด
ครับ
ในความฝันคนอื่นน่ะนะ
ครับ
ก็เลยไปเฮ็ดให้เพิ่น
อ๋อ
ขันห้ากับขันแปดไปใส่แล้วก็เลยเอาธูปไปไต่นำ
เอาธูปเสียธูปเอ็น เสี่ยงทายเฮานี่
ธูปเสี่ยงทาย
ครับ ไปแต่ได้ตัวใดนะครับ
ได้136
136
เออ136ได้แค่นี้มันเอามาก
อืม แต่ว่าตอนไปลูบนั่นได้735
ได้735 มันก็เลขตัวเดียวกันเออ
ตอนไปจุดธูป ไปจุดธูปได้136
เออ136
อืมคนละมื้อแม่นบ่ครับมื้อไปนี่
คนละมื้อ
อ๋อ ไปลูบมื้อหนึ่งไปจุดมื้อหนึ่ง
ลูบมื้อหนึ่งไปจุดมื้อหนึ่ง
ครับผม
เพิ่นเบิ่งมาให้นั่นน่ะร่างทรงว่าเพิ่นอยากได้ขันห้าขันแปด
อืม
ให้เฮานี่ไปเฮ็ดให้เพิ่น
อืม
กับดอกพวงมาลัยก็ไปเฮ็ดให้แล้วพวงมาลัยใหญ่นั่น
ครับ
ให้แล้ว งวดก่อนนี่เพิ่นอยากได้พวงมาลัยนำเฮาแต่เฮาบ่ได้ให้เพิ่น
อืม
ไปซื้อบ่ได้เขาเฮ็ดให้บ่ทัน
อืม อืม
ถ้าได้พวงมาลัยใหญ่นี่เพิ่นว่าสิให้โชคเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่างวดก่อนนั้นเราบ่ได้ให้เพิ่น
โอ้
งวดนี้เอาไปให้แล้ว
งวดนี้ให้แล้ว
ให้แล้ว
เนาะแสดงว่างวดนี้เพิ่นก็สิให้เฮาคือกันแล้วว่าซั่น
ให้
ครับผมอ่ะนั่นก็คือแนวทางของเพิ่นเนาะครับเนาะ
มันก็สิให้อยู่แล้ววะเนาะเพิ่นสงสารเนาะ
อืม ครับเพิ่นก็สิรู้ตนเพิ่นก็สิให้อยู่ดอกเนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ปาดอกพี่น้องบ้านเดียวกัน
บ่
ก็คือว่าเจ้นี่เพิ่นได้ไป ลูบเนาะครับเนาะลูบแม่ตะเคียนนะ เพิ่นได้735เนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อหลังนั่น เพิ่นไปจุดธูป จุดธูปอยู่หม้องเก่านั่นล่ะครับผมอยู่หม้องแม่ตะเคียนนั่นล่ะ
แล้วก็อาดาว
เพิ่นได้1หยังก่อน
136
136อืม แต่ว่างวดนี้มักที่สุดตัวใด กาว่ามักที่สุดมักในใจที่สุดไหม
ในใจบ่มักเลยเลขได้มานี่บ่มัก
นี่
บ่มัก
เลขได้มาบ่มัก
บ่
ไปมักตัวใดซั่น
เป็น15บ่คิดในใจนั่นนะคิดว่า
คิดว่า
คิดว่าคิดคือ
คิด คิดว่ามัก15
มัก15
น่ะ คิดว่ามัก15แต่ว่าสำนักใดก็15มาแฮงได้ตอนนี้
เออมัก15คิดในใจนั่นนะ
มัก 15 อืม
คิดว่า มันเป็นจั่งใดล่ะคือจั่ง
คือแบบคิดมักพิเศษเลย
คิดมักพิเศษจั่งซี้นะ
ครับผมก็คือ
แต่ว่าเลขได้มานี่คือว่างหั้นล่ะงวดว่างหั้นล่ะ
อืม
ว่าบ่มักบ่มักบ่มักก็บ่ออกว่ะจั่งซี้
อืมบ่มักก็บ่ออก
บ่ บ่แต่ว่าก็สิลองเบิ่งนำใบลอตเตอรี่ใบลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้แล้วล่ะนี่
แต่ใส่มาเบิ่งแหน่
นี่ก็พอแล้ว
นะมาเบิ่งลอตเตอรี่กับ เจ้หอยเพิ่นนะครับเนาะ ว่าเพิ่นซื้อตัวใดไว้นะ นี่นะครับผมผู้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยตรงนะครับผม
เออ นั่น
นี่นะครับพี่น้อง ตัวเลขของเจ้หอยที่เพิ่นได้ลงทุนไว้นะครับเนาะ136 735นะครับเนาะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยตรงนะครับผม นะครับผม136 735 นะครับผม
อืม ตรงๆนะ
736
อืม
นี่ก็คือตัวเลขที่เจ้หอยเพิ่นได้ลงทุนไว้นะครับเนาะ
อืม ซื้อซุเดียซุงวด
ซื้อสงวด ซื้อตลอตเตอรี่เลย
ลอตเตอรี่
ขันบ่มีอีหลีก็จังคอยไป
เออ
อันนั้น
ไปจังว่า
ไปทางเจ้ามือเพิ่น
อืมมื้อละสัก
ครับ
ส่ำนี้ล่ะ300 400
เพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลายนะครับเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นคนมักเลขก็จริงนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ซื้อปานใดนะครับผมอย่างมากสุดก็คือส่ำนี้แหละ
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
735เนี่ยเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ค่อยมักเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นมัก15เพิ่นว่า
<laughs> มักคือกัน
มัก15มักแห้งว่าซั่นมัก15งวดว่างหันคือกันครับผมงวดที่เพิ่นว่า งวดก่อนนะครับเนาะงวดก่อน
อืมงวดก่อนเนาะ
เพิ่นก็ได้มาคือกันนะครับเนาะ
เป็ด เลขนำธูปแล้วว่าบ่มัก บ่มักบ่มัก
งวดก่อนได้เท่าใดก็เจ้หอยลืมเลย
งวดก่อนได้9 4
งวดก่อนได้ 94ครับแต่ว่าก็ว่าบ่มัก
อืม ก็บ่มัก
บ่
ละมักหลักเก้า
อ๋อแล้วว่าเรามักหลักเก้าพี่น้อง แล้วก็เว้าวางหันล่ะก็เว้าก่อนหน้านี้แล้วก็ว่าแล้วก็มักหลักเก้า
อืม
นะครับเนาะแต่ว่า94เนี่ยเพิ่นบ่มักเพิ่นเอามักหลักเก้าเพิ่นว่าจังซี่
อืม
นะครับเนาะเพิ่นก็ แต่ว่างวดนี้เพิ่นมักพิเศษก็คือ15
มัก15
ตัวเดียวเนี่ยบ่มีตัวอื่นอีกนะบ่
บ่บ่
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
นะพี่น้องเอ้ย
มักตัวใดก็มักคือตัวเดียวไปจั่งซั้นแหละ
ครับผมลงทุนง่ายพี่น้อง15ตัวเดียวเลยนะครับเนาะที่เจหอยเรามักก็เป็นแนวทางของเจหอยนะครับเด้อในงวดวันที่16กรกฎาคม2564นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮาสิให้เจหอยเพิ่นเขียนเลขให้นะครับเนาะว่าเพิ่นมักตัวใดนะครับเนาะ อ่ะครับมาเบิ่งตัวเลขของเจหอยนะครับเนาะ
735 แล้วก็136
136 15ซ้ำเนี่ย
แค่นี้
อ๋อ
มักได้
ครับผม
แต่คิดว่าซื่อๆดอกเลข
คิดว่าแบบคิดแบบคิด
15 แบบคิดแบบคิดจังซี่นะ
คิดว่าแต่ว่ามักกว่าหมู่มักกว่าสอง
มักกว่าโตสอง
มักกว่าสองตัวนี่สองชุดนี่
เออ
ครับผม
คันสิมาก็มาหลักสามกับหลักนี่แหละก็15นี่แค่นี้หลักสาม
มักหลักสามกับหลักห้า นะครับเนาะนี่ก็คือแนวทางของเจ้หอยนะครับเนาะเพิ่นก็บอกว่า735 136นี่ก็คือว่าเพิ่นบ่มักปานใดพี่น้อง
แต่ว่าเลขเจ็ดตัวเดียวกันเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกัน
ครับผมเลข7กับเลข1ก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นมักพิเศษก็คือ15พี่น้อง15นะครับผมขออนุญาตครับผมอัน นะครับเนาะนี่ก็คือแอดวงไห้นะครับเนาะ15นะครับผมของเจ้หอยเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นมักเป็นพิเศษก็คือ15นะครับผม เลขทั้งหมดกับเพิ่นก็มี735 136นะครับเนาะนี่คือ2ชุดนะครับผมเลข3ตัวนะครับผมแล้วก็เลข2ตัวเพิ่นก็สิมีหางหนึ่งนะครับผมก็คือ15นะครับเนาะเป็นตัวเลขที่เพิ่นมักเป็นพิเศษว่าซั่น สิมักแห้งกว่าอัน3ตัวนะครับผม มักแห้งกว่า3ตัว2ชุดก็คือ15นะครับผมเพิ่นมักแห้งนะครับเนาะ มันก็เป็นแนวทางนะครับเนาะในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็บ่ฮู้แหล้วเนาะถ้าแม่นฮู้ก็สิโอ้ย
ครับผมมันก็บ่มีผู้ใดฮู้ดอกครับผมว่ามันสิออกตัวใดเนาะครับผมคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่เฮียนเนาะ มันก็ธรรมดาแล้ว
ลางงวดก็เข้าลางงวดก็บ่เข้าจังซั่นแหละเนาะงวดบ่งวดบ่ซั่นตั่ว
ครับผมก็ให้เป็นแนวทางนะครับเด้อในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่16กรกฎาคม2564แนวทางของเจ้หอยนะครับผม735 136พิเศษนะครับผมมักแห้งคือ15นะครับเนาะเพราะว่าเจแล้วว่ากันมักแห้งตัวใดสิออกตัวนั้นระหว่าง4งวดก่อนแล้วก็มักเก่านะครับผมก็เขา9229ของเพิ่นนะครับเนาะ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดมีหยังสิบอกฝาก FC แฟนช่องบ่
ก็บ่มีหยังแล้วก็มีแต่ส่ำนั้นล่ะ <laughs> ส่ำบอกหั้นล่ะ
ครับผม ก็มีแต่ซ้ำบอกเนี่ยเนาะ
เออ
ก็มีแต่ซ้ำ
ให้มัน
แนวทางนี่ล่ะ
ให้ FC ถูกแหน่
ครับผม
งวดนี้แม่ตะเคียนเลาสินำไปบอกอยู่แล้วก็ ให้ถูกซุผู้ซุคนนั่นล่ะเลาว่า
จ้าจ้าจ้าอ่ะ
พอได้มาเฮ็ดโบสถ์ให้กัน
ครับผมพ่อได้สร้างโบสถ์นะครับเนาะ
สร้างโบสถ์ให้กัน
ครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะก็ขอให้ FC แฟนช่องทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆถือหวยรวยเบอร์ในการสุผู้สุขคนเด้อสาธุ
จ้า
เจ้หอยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ